อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนซิตี้จะไม่ใช้งานเควิน เดอบรอยน์ในศึกสโมสรโลกแม้ใส่ชื่อเดินทางไปกับทีมด้วยก็ตาม เดอบรอยน์อยู่ระหว่างพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงที่เกิดขึ้นในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่แมนซิตี้บุกชนะเบอร์นลีย์ 3-0 เมื่อเดือนสิงหาคม แฟนบอลแมนซิตี้ต่างตื่นเต้นหลังสโมสรประกาศ 23 ผู้เล่นเตรียมเดินทางไปทำศึกสโมสรโลกที่ซาอุดิอาระเบียโดยมีชื่อของเควิน เดอบรอยน์รวมอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นรายงานว่าเดอบรอยน์ไม่น่าจะได้ลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้เนื่องจากสภาพร่างกายไม่พร้อมลงเล่น สื่อดังรายงานข่าวว่าเหตุผลที่จอมทัพทีมชาติเบลเยียมติดไปด้วยเพราะเป็นตัวแทนของสโมสรในฐานะกัปตันทีมที่อาจได้ร่วมกิจกรรมนอกสนามหลายอย่าง อันนี้เดอบรอยน์เพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนว่าเขาน่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงปีใหม่ ซึ่งทีมมีโปรแกรมลงเล่นเอฟเอคัพพบฮัดเดอร์ฟิลด์ในวันเสาร์ที่ 6 มกราคมต่อด้วยเกมลีกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม ศึกเอฟเอคัพรอบ 3 กำหนดวันแข่งออกมาแล้วบิ๊กแมตช์อาร์เซนอลปะทะลิเวอร์พูลหวดกันในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมส่วนปีศาจแดงได้คิววันจันทร์ที่ 8 มกราคม ศึกเอฟเอคัพรอบ 64 ทีมสุดท้ายหลังจับสลากประกบคู่ไปเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันหลายคู่ไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลซเจอเอเวอร์ตันสเปอร์พบเบอร์นลีย์เบรนท์ฟอร์ดเจอวูฟและอาร์เซนอลพบลิเวอร์พูล ล่าสุดมีการกำหนดวันแข่งออกมาแล้วโดยปืนใหญ่กับหงแดงณสนามเอมิเรตสเตเดียมจะลงแข่งในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมขณะที่แมนยูต้องออกไปเยือนวีแกนและได้ลงเล่นในคืนวันจันทร์ที่ 8 มกราคม ส่วนอีก 30 คู่เป็นโปรแกรมวันเสาร์ที่ 6 มกราคมทั้งหมดซึ่งรวมไปถึงแชมป์เก่าแมนซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพ จูด เบลลิงแฮมทำผลงานยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริดจนมีโอกาสคว้าบัลลงดอร์ครั้งต่อไปตามมุมมองของรูนี่ เบลลิงแฮมทำผลงานยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์มาค้าแข้งให้กับมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยทำไป 15 ประตูกับ4 แอสซิสต์จาก 17 นัดในทุกรายการ หากเขาสามารถรักษามาตรฐานที่ดีเช่นนี้ต่อไปได้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมในการคว้าบัลลงดอร์ครั้งหน้าตามมุมมองของรูนี่ ถ้าเขายังทำในแบบที่เขาทำอยู่ทำไมจะไม่ล่ะ อีกครั้งที่เราผ่านวัฏจักรของเมสซี่และโรนัลโดที่พวกเขาครองตำแหน่งนั้นเอาไว้ ผมแน่ใจว่าจะมีนักเตะ5หรือ6คนต่อสู้เพื่อพยายามเอาชนะในครั้งต่อไป ผมแน่ใจว่าถ้าเขาทำสิ่งที่ทำอยู่ต่อไปเขาจะอยู่ตรงนั้น มันเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นเด็กหนุ่มอังกฤษได้รับโอกาสไปเล่นต่างแดนเขาทำได้ดีมากในเยอรมันและตอนนี้อยู่กับหนึ่งสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเป็นประกายจริงๆผมยินดีกับเขา และผมหวังว่าเขาจะนำสิ่งนั้นไปสู้ศึกยูโรและช่วยเราประสบความสำเร็จได้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ยืนยันส่งห้ามโจวอร์รอนกัปตันทีมและสกอตต์แมคเคนนาแนวรับอีกรายไม่มีส่วนร่วมในการซ้อมกับทีม ฟอเรสต์ไม่ได้เปิดเผยถึงเหตุผลการตัดสินใจที่สั่งให้2ผู้เล่นแยกออกจากการซ้อมต่างหากเช่นเดียวกับการให้มารายงานตัวคนและเวลากับคนอื่นในทีมชุดใหญ่ ขณะที่แหล่งข่าวอ้างว่าไม่ได้เกิดจากปัญหาด้านนิสัยหรือความขัดแย้งแต่เชื่อว่าเจ้าป่าพร้อมปล่อยทั้งคู่จากทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โจวอร์รอนและสกอตต์แมคเคนนาต่างเป็นกำลังสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2021-2022 ก่อนเอาตัวรอดมาจนถึงฤดูกาลปัจจุบัน ที่บทบาททีมลดลงได้เล่นเพียง 5-6 นัดเท่านั้น และที่ข่าวการสั่งแบนของ2ผู้เล่นออกจากการซ้อมเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สตีฟคูเปอร์ กุนซือโดนกดดันอย่างหนักจากผลงานอันไม่น่าประทับใจ